สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่นะคะ ภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรถแบรนด์หลักแต่งซิ่งทุกทุกคันเลยนะคะ สำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะ ให้ลูกค้านะคะ หรือจะเป็นนะคะฟรีดาวน์จองร้อยเดียวรับรถที่ศูนย์บาทนะคะ อ่าขับฟรีอีก เก้าสิบ วันไปเลยจ้า หรือทางร้านเรานะคะ ช่วยลูกค้าผ่อนนานถึง หก เดือนไปเลยจ้า อ่าก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราไปดูรถเลยจ้า อ่า ด้านขวามือเรานี้นะคะ จะเป็นรุ่น Toyota Vigo Champ นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทจ้า อืม ปีต่ำแต่แต่งสวยให้เลยนะจ๊ะ ภายในอย่างสวยนะคะ ลูกค้า จัดทรงลงล้อให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ชอบแต่งซิ่งกันเนาะ อ่า มาดูซ้ายมือของเรานะคะ ซ้ายมือของเราจะเป็นรุ่น Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทจ้า คันนี้ขาวนวลมาก สวยมากค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ อ่า ไปดูคันต่อไปเลยจ้า คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นนะคะ Toyota Vigo นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ อ่า อย่างสวยเนาะ แต่งแม็กนะคะ เราแต่งให้นะคะ อยากได้ อยากได้ล้อเดิมจากโรงงานเรามีให้นะคะ ลูกค้า ไปดูต่อไปเลยจ้า อ่า อันนี้นะคะ เป็นรุ่น Isuzu D-Max อีกแล้วนะคะ เป็นแบรนด์หลักเนาะ อ่า ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีเทาเงาวิบเลยจ้า อ่า ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนสอบถามเข้ามาได้ทุกท่านเลยนะคะ อ่า มาดูด้านซ้ายมือสุดของเราเลยจ้า อ่า คันนี้นะคะ อ่า เป็นแบรนด์สุดนะคะ เป็นรุ่น มิตซูบิชินะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทจ้า อ่า แต่งอย่างหล่อให้เลยนะคะ ทางร้านเรานะคะ แต่งฟรีนะคะ ลูกค้าแต่งฟรี แต่พร้อมใช้งานมากเลยจ้า อ่า สำหรับนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆ จากทางร้านภูมิเจริญวังสามหมอนะคะ เป็นนะคะ มีฟรีดาวน์จองร้อยเดียวนะคะ รับรถที่ศูนย์บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามได้เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เซลมินตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ